รงไหมคงวันไกี่ปรไมร้อหมไม่้าอดงวันไมาเล็ขอบคุณกับรางวันใช่ไหมก็ขอบคุณมากๆนะับสรับรางวัลที่มอบให้นะครับก็เป็นปีแรกที่เปนนิวสัตนะครับก็ได้รังวันนี้เป็นวันวิธีกรปีป่ทนี้ก็โอเคับเพราะว่าเขาเใจ้อำว่าดีคือเรีนิวสอะไรเงี้ย็เหนน่ารักดีรงวันง สีปากสีปากมีอช mm. nice! ่หร okay ือเปล่าเพลงออกมาเสียงยันใช่เลยก็ไม่ได้ปากดีขนาดนั้นใจดีเป็นคนใจดีร้อนกลับมาก็มีแต่ยถือดีๆีร้อนไม่ได้รางวัลก็โอเคก็ถือว่าถือว่าโอเคครับตอนนี้หลายคนเรียกพี่งว่านวลเกิดแล้วนี่ใช่พี่หน่วงพี่หน่วงเขาเขาจะเรียกพี่หน่วงพี่หน่วงโอเคครับก็ขอบคุณพระสุด้วย นะครับเขาสู่เขาวาดการ์ตูนพี่หน่วงขึ้นมาอะไรอย่างนี้ยครับแล้วก็ถอดแบบมาจากตัวพี่คนที่เที่พี่พี่หน่วงพี่หน่วงอะไรเงี้ยก็น่ารักดีครับมีหลายชื่อมากเลยนะคะใช่มีครูกะปิก็มีมีพี่หน่วงมีอหวังอะไรอย่างเงี้ยก็เพจแต่ละชื่ออย่างมีมีประมาณ3ชื่อสี่ชื่อเนี่ยแหละครับประมาณนี้แล้วหลังจากเป็นพักร้อนมาเป็นยังไงครับมันเป็นช่วงรีบูทช่วงเติมพลังหรือยังไงครับพี่ลุงโอ้โหก็สนุกมากแล้วก็แฮปปี้มากนะครับก็อยากจะเชิญชวน คนไทยทุกคนเนี่ยถ้าคิดว่าแบบปีใหม่เนี่ยอยาเที่ยวไหนอยากอยากให้ไปเที่ยวนามด้วยหรือถ้าคุณมีโอกาสวันหนึ่งได้ไปอยากให้ไปเพราะพี่เองไม่เคยไปเลยพอไปมารู้สึกแบบโหแบบชอบมากป<ม>ระทับใจมากมันแบบเป็นมันเป็นมือ่น่ารักนะฮะยิบเงียบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าขนมสวยมากหมันไปเว่าะที่แทนทต่อไปแล้วมีมีมีจะทริปนี้มันยื้อลังเราขนาดนี้ทริปนี้แหละครับก็ ก็ถือ UM ว่า like, ได้ได้พักผ่อนสมองถึงแม้ว่าจะไปประมาณสัก3วันแต่อย่างน้อย3วันนี้เราก็ตัดทุกสิ่งทุกอย่างออกจากออกจากสารระบบเลยจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับข่าวไม่ได้ดูอะไรเลยอย่างนี้มันก็ถือว่าได้ฟื้นฟูเยอะเหมือนกันอันนี Cole, ้ค oui. well, ือม yeah. ันเป็นกฎของเราใช่ไมงแม้เราต้องแบบมีการแบบไปพักสของเราพักใจเราหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆทํางานมาเนี่ยน้อยน้อยมากๆที่จะมีโอกาสได้หยุดอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วยิ่งช่วงแบบหลายปีหลังมาเนี่ยไม่ได้หยุดเลยก็คือจะแบบทำอยู่หน้าจอตลอดอะไรอย่างเงี้ย ก็พอครั้งนี้ได้มีโอกาสก็อย่างนอนก็มาสักถ้าเกิดว่าหยุดเอาจริงๆนะฮะก็ประมาณ9วันประมาณ9วันแต่ว่าหยุดทํางานไประมาณ5วันการการไปทำงานมันหลายๆวันเันยากมันยากขนาดไหนขายไม่ได้เลยนะเวนาับตาโอ้โหก็ก็ก็ขอบคุณมากนะครับที่หลายๆคนดบบคิดถึงและอยากให้กลับมาทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพนักงทีก็เครื่องจักรมันก็ต้องมีพักบ้างกันเนาะแต่เราเป็นมนุษย์ก็อาจจะต้อง ต้องขอความเห็นใจนิดนึงยอะไรเงี้ยก็ขอพักสักนิดนึงเนี่ยแต่ว่าก็กลับมาไม่ได้ไปไหนครับกลับมาเลี้ยวมือหือพอเช็ค,คุก็คนสิบอะไรตามหายเยอะไหมฮะเอ่อก็มีส่วนใหญ่ก็จะมีแบบก็จะมีแบบว่าขึ้นมาแบบส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของข่าวมขาวีข่าวนี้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 อันเนี้ยข่าวนี้อันก็แต่ว่าเราก็โอเคเราไม่ได้ดูเลย,เลย,เลยอะไรเงี้ยจนลูนกทีแบบกลับมาแค่ห้าวันอ่ะตามข่าวแทบไม่ทันใหม่มากมีข่าวไปนี่นี่คนนี้กำลังจะโดนออกไหมจับคนนี้ออกไหมจับแล้วคนนี้กำลังรออยู่กำลังจอกไหมจับออกไหมเรียกอะไรเงี้ยผมาก โอ oh, ้ไม่ไม่ไม่ไมล้ครับอย่าอย่าเรียกอย่างนั้นเลยครับเพราะว่าฟังแล้วน่ากลัว <c oughs> เออก็ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นหนึ่งในกระบอกเสียงนะครับเพราะว่าจริงๆเราเนี่ยผมก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ทํารายการอยู่อยู่หน้าสือ่อก็เป็นกระบอกเสียงยิ่งถึงหลังบ้านด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นกระบอกเสียงกับประชาชนอยู่แล้วมาเฟียวงการสื่อนี่ไม่เอารู้ทำไมีอยูไม่เอาดีกว่าครับไม่ไม่ไม่อยากจะเป็นมาเฟียไม่อยากเอยู่มาแต่รายการมาบอกว่าพีอยูกับาวเน็ตหรือว่ามันอะไรองค์เรื่องกลมไม่ คือคือผมยาวเลยเพราะว่าอยากอยากจะปล่อยว่าน,นี่นี่เป็นเล็มออกไปหน่อยแล้วด้วยนะ<อ>คือถ้าคนสังเกตจริงๆอย่ตอนที่อยู่ที่นาเนีน่ยผมจะยาวเป็นเศกโลโซเ,<อ>เลยรแบบอันนี้ก็แบบเริ่มเล็ๆมๆออกไปบ้างนิดๆหน่อยอนะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังไม่ได้ตัดไปหมดนะอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆอ่ะเคยไว้ผมสั้นมาแล้วแบบผมสั้นแบบเกือบจะสกินเฮดก็เคยไว้มาแล้วผมยาวผมลองทรงผมไว้เหมือนเราแต่ไม่เคยไว้ผมยาวๆเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมีโอกาสก็เลยแบบลองไว้ดูก็กล่าวว่าเดี๋ยวปีหน้าจะตัดอะไรเงี้ยประมาณสักเมษาอะไรอย่างเงี้ยกล่าวว่าจะปล่อยไว้แบบนั้นเองอะไรนะครับใช่ใช่เพราะไม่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 ได้เกาหลีอะไรเงี้ยแล้วก็คือแค่ปล่อยไว้อะไรเงี้ยครับแต่รู้สึกไม่หล่อในตรงนี้แบบไม่หล่อไม่ไม่รู้สึกทรงๆด้วยซ้ำแต่แบาก็โอเคได้เปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยก็องตรงคือแบบอยากอยากเป็นตัวเอง ให้มากที่สุดนะคร<ม>ับเพราะว่าเอาตรงคือโลกมันก็เปลี่ยนไปแล้วเนะอะเพื่อเกี่ยว่ามองว่าสมัยก่อนอผู้ประกาศข่าวคนนั่งอ่านข่าวต้องต้องนั่งเรียบร้อย<ม>นิเนี้ยผมสั้นๆส,สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเออวันนี้นะครับมีรายงานข่าวบอกว่ามันโลกเปลี่ยนไปหมดแล้วอ,ะ<ม>อ่ะมันก<ม>็เอาเป็นต<ม>ัวเราดีกว<ม>่าอยากอยากเป็นยังไงเราก็เป็นแบบนั้นอะครอย่างนี้ครับ โอ้มันไรโอมันไรโอมันใช้ได้ดีอยู่แล้วไม่อยากไม่อยากโปรโมทมากอาหารนุ่งข่าวข่าวข่าวใหญ่หน่อยข่าวใหญ่การตึกเราตื่นเราพอนีข่าวของช่องสามเหรอครับเรื่องเรื่องอะไรฮะทีครับก็ก็นี่อ่ะก็ก็ตอบไปแล้วก็คือจริงๆแล้วต้องบอกเลยว่าสําหรับผมอ่ะก่อนอื่นก็ต้องขอขอแสดงความเสียใจ สำหรับพี่ๆน้องๆนะครับที่เคยทํางานอยู่ท่องสามเนี่ยแล้วก็เข้ามาวันนี้ก็อาจจะต้องเหมือนกับถูกเลี้ยงออกอไปนะครับแต่สําหรับผมมากผมเชื่อว่าพนักงานทุกคนของท่องสามเนี่ยเข้าใจนะครับเข้าใจเพราะเอาตรงๆสำหรับผมผมมองว่าไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าบริษัททุกบริษัทเนี่ยต้องมีโครงสร้างของเขานะฮะสำคัญที่สุดเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันคือนโยบาย มันเป็นเรื่องปกติทัท่วไปครับที่หนึ่งบริษัทเนี่ยต้องมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมฮะมันเหมือนกับต้นบอนไซอ่ะก็คือต้องมีการตกแต่งเพื่อให้ต้นมันเข้ารูปไม่งั้นก็จะไปไม่ได้มันเป็นเรื่องที่ที่ปกติผมเชื่อทุกๆบริษัททุกๆช่องทุกสถานีก็มีลักษณะแบบนี้เพียงแต่ว่ามันไม่ได้มีข่าวออกมาใช่ไหมครับแต่ว่าโอเคมันมีข่าวออกมาก็คนอาจจะมองว่าเอาทำไมทำเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นแบบนี้ทำไมถึงแบบอน,นี้ก็คือ เอาเอาคนตรงๆนะในสภาพเศรษฐกิจนะตอนนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งด้วยว่าว่าถ้เาเปรียบเสมือนกับเราอาจจะเป็นโรคร้าย mm hmm. บางครั้งการที่เราตัดขาข้างหนึ่งเพื่อพยุงชีวิตตัวเองให้มันรอดผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่มันจําเป็นต้องเป็น mm hmm. มันเป็นเรื่องของระบบเป็นเรื่องของนโยบายมันชื่อเรื่องแปลกมันเรื่องการที่ต้องคงอยู่เอาไว้ซึ่งองค์กรเท่านั้นเองการแต่งงานนี้มัน,นกระทบผู้หลไหมคะเออกระทบไหมเหรอครับเออกระทบโดยตรงเนี่ยคงคงคง,งไม่ได้กระทบอะไร นะครับแต่ว่าในมุมของของ,ของอาการทําข่าวอาจจะมีบ้างแต่ไม่ได้กระทบมากมายอะไรนะนะครับก็อาจจะมีคนนี้ที่เคยเขียนข่าวคู่กันคนที่อาจจะต้องออกไปหากคนนี้ก็ยังอยู่ก็ทําไปเ,าเขาก็โหลดงานามากขึ้นนิดนึงแต่ว่ามันก็ต้องปบบเ,ปเป็นไปตามระบบเป็นเป็นไปตามกลไกของของ,ของบริษัทอยู่แล้วรู้จากแต่ละน ข่าววด้ยเออไอตรงไอตรงนี้ผมยังไม่ทราบเรื่องของโนโยบายเลยนะครับแล้วจริงอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นนโยบายภายในผมออกมาพูดมากก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะนะครับก็ก็เอาไว้ไว้รอทางช่องเขาเขาบอกเก่งดีกว่าอันนี้ผมผมบอกที่ผมไม่ทราบเขาเล่าของในโอเปรไปให้กันแล้วบอกว,อว่าใครเมื่อวานตอนตอนท่ามงนเมื่อวานรู้ได้ยังไงอ่ะมันเป็นระบบข้างในเหรอไก่เป็นไก่เป็นไก่ก็โอเคก็อันนี้ก็ ผมขออนุญาตไม่พูดตรงนี้แล้วกันเพราะมันเป็นเรื่องของทางช่องเขาอะนะฮะแลือกอย่างหนึ่งคือผมว่าไม่ต้องนตงะหนกอะไรเลยครับก็มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องของการปรับโครงสร้างเป็นเรื่องของนโยบายที่ทุกๆบริษัทก็มีอย่างที่บอกไปไม่ต้องถึงโหนกก็ผมเชื่อว่าพนักงานที่ถูกเลยกออฟออกไปในบางคนเนี่ยก็เข้าใจนะครับเพราะว่าที่เขาออกไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้ออกไปแบบเปล่าเขาก็เขาก็มีการทดเชยให้อย่าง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 ถูกอย่างควร นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาอะไรครับที่ีกมีการทำงานในช้อเปลี่ยนไปนะควาุกิให้งานผมผมก็ไม่เปลี่ยนนะฮะไม่เปลี่ยนนะครับผมว่าทุกอย่างก็ยังเป็นเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมเพราะว่าเอาตรงๆบางคนเองเนี่ยพอออกไปอย่างผมเองเนี่ยมีพนักงานคนพนักงานถุงช่องออกไปในฝ่ายข่าวเขาก็กลับมาทำผลกระแสหผมก็จ้างเขาพิเศษทํามันเขาก็ได้ทั้งเงินเงินทดเชยไปแล้วก็ได้เงินเดือนใหม่ด้วยเงนด้ Ung, ถ้าเราคิดบวกมันก็ด yeah, uh ีอ่ะเอออย่าอย่าไปคิดอะไรที่มันเป็นในแง่ลบดีกว่าขอบคุณคะขอบคุณครับขอบคุณนะครขอบคุณนะครับแล้วนีขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับโอเคค่ะ